จีนนั้นอาจจะต้องทำลายดาวเทียม Starlink หากเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของประเทศ โดยในข่าวนี้ทางการจีนได้เรียกร้องให้กองทัพพัฒนาขีดความสามารถในการต่อต้านดาวเทียม Starlink และพร้อมทำลาย Starlink หากเป็นภัยคุกคามความมั่นคง สื่อ South China Morning Post ได้รายงานว่าหลินหยวนเจิ้นนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันติดตามและโทรคมนาคมแห่งปักกิ่งได้เรียกร้องให้กองทัพจีนได้พัฒนาขีดความสามารถในการต่อต้านดาวเทียมซึ่งรวมไปถึงการติดตามและตรวจสอบดาวเทียมตลอดจนพร้อมที่จะปิดการใช้งานหรือทำลายเครือข่ายดาวเทียม Starlink ของ SpaceX ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ ซึ่งตามรายงานของ EurAsian Times ได้ระบุว่าในช่วงที่ผ่านมามีผู้สังเกตการณ์ทางการทหารของจีนมีความกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับศักยภาพของเครือข่ายดาวเทียม Starlink ซึ่งมีส่วนในการช่วยเหลือการทำงานของกองทัพสหรัฐ ซึ่งผู้สังเกตการณ์ทางทหารของจีนได้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าสหรัฐกำลังเริ่มดำเนินการบนอวกาศ ซึ่งจะเป็นสนามรบของกองทัพทั่วโลกในอนาคต โดยได้มีการเร่งสร้างเครือข่ายสื่อสารทางทหารผ่านดาวเทียม และมันก็มีบทความจาก China Military Online ซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวอย่างเป็นทางการในเครือของ Central Military Commission CMC หรือองค์กรป้องกันประเทศของจีนที่นำโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้ระบุว่า SpaceX ได้ตัดสินใจเพิ่มจำนวนดาวเทียม Starlink จาก 12,000 ดวง เป็นถึง 42,000 ดวง ซึ่งมันเป็นความทะเยอทะยานของบริษัทที่จะใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารและประชาคมระหว่างประเทศควรตื่นตัวในระดับสูงให้ได้ และมันก็ยังมีความเกี่ยวเนื่องหลังจากที่รัสเซียได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ซึ่งอีลอน มัสก์เป็นผู้ก่อตั้งและ CEO ของ SpaceX ยังได้เปิดใช้งานดาวเทียม Starlink เพื่อฟื้นฟูการสื่อสารที่หยุดชะงักชะงันเนื่องจากการระดมยิงโดยกองทหารรัสเซีย และนอกจากจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนแล้ว China Military Online ก็ยังได้อ้างกรณีต่างๆตั้งแต่ปี 2019 โดยได้ชี้ว่า Starlink ได้ร่วมมือกับกองทัพสหรัฐ รวมไปถึงการทดสอบการส่งข้อมูลที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งดำเนินโดยกองทัพอากาศสหรัฐ USAF เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา ท้ายสุดก็ไม่ได้บอกว่า ไม่ใช่ครั้งแรกที่จีนได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับ Starlink โดยในเดือนธันวาคมปีที่แล้วทางการจีนก็ได้เรียกร้องเรียนต่อคณะกรรมการอวกาศแห่งชาติแห่งสหประชาชาติว่าสถานีอวกาศเทียนกงต้องหลบดาวเทียม Starlink ถึง 2 ครั้งในปีนั้น